ไม่ทราบว่าทุกคน สามารถ อุ๊ย สามารถคอมเมนต์ได้แล้วเหรอ อืม เย้เย้ เดี๋ยวรอคนมาก่อนนะคะผม ระหว่างนั้นก็อะไรไปก่อน เออ อ่ะ นี่ อย่ามากวนได้ไหม โอ้โห เคยแกะเสียง กลับมาอีกครั้งกับริโกะคนเดิมครับผม เข้ามาสามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวรอคนมาเยอะก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเล่นเกม อืม งั้นเข้าเกมเราก่อนแล้วกัน สามารถคอมเมนต์ได้ไหมเอ่ย ลองคอมเมนต์กันดูสิ เราว่าน่าจะได้แล้วมั้ง หึ หึ ผมเปิดเกมปุ๊บอะไรหายเลยอะ เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนนะคะ คนเล่นด้วยแบบดีๆก่อน จอใหญ่ไหมไม่รู้ อะไรนี่ โอ้โห โปรโมทสินค้าอะไรเนี่ย อือหือ คุณโปรโมทสินค้าเหรอ นี่นี่นี่คุณงวง คุณไก่งวง คนแรกค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ ยินดีที่เข้ามารับชมไลฟ์นะคะ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมไลฟ์ด้วยนะคะ รอบนี้เราสามารถไลฟ์แล้วก็แบบว่า ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้แล้วเนาะ สวัสดีค่ะ มีคนอื่นอีกไหม เอามี มีน้องคนเดียวเหรอ สวัสดีครับ ผม เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราเล่นเกมก่อนแบบ อ่ะ มาก่อน มาก่อน <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นอะไรดี ใช่ ฮัลโหล ผมไม่รู้ผมจะเล่นอะไร เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำ แต่ผมน่าจะต้องทำ quest ข้างบนนี้ครับ ก็คือ quest quest อันที่หนึ่งที่ผมต้องทำก็คือ อยู่รอดได้ในคืนที่ไม่มีค่าย แล้วก็เสียสละเพื่อนไปยังภูเขาไฟ เชื่อมต่อทั้งสี่ชิ้นส่วนของอัญมณีแห่งป่า ผมน่าจะทำได้แค่อันเดียวนะ พี่เล่นเก้าเก้าคืน ใช่ครับผม ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง ผมจะเล่น เพราะว่าผมจะบิดทุกคน รอบที่แล้วก็ไลฟ์แล้วนะว่าจะบิดแต่ว่า บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เพราะว่าไลฟ์ผมอะคนดูน้อยมาก <coughs> ก็จะทำ quest อันแรกก็พอแล้วเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะเอาคัดอะไรไป เพราะว่ามันไม่ออก คือเราก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก เดี๋ยวไปหาเพชรไปเรื่อยๆ งั้นเราก็ทำ quest เอเลี่ยนไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวไปลง dungeon ทุกคนไปลง dungeon อืม ตอนนี้คนดูอยู่ที่สิบเอ็ดคนนะ ก็จะพร้อมแล้วแหละ พี่มีคลาสไซบอก ไม่มีครับผม ผมไม่มีคลาสไซบอกนะ พี่ไม่มีนะ พี่ไม่มี เพราะว่าเพชรไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ มีแค่เอเลี่ยนอะ เอาเอเลี่ยนไปก่อนนะ ผมมีแค่เอเลี่ยน เอาเอเลี่ยนไปก่อน ยังจะไม่เข้านะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จะอะไร เล่นด้วยต้องทำยังไงล่ะคะพี่ ขอชื่อ Roblox อ่ะเดี๋ยวพี่ออกไปก็ได้ เดี๋ยวจะพาน้องๆมาเล่นนะคะผม ไลฟ์ผมยังเปิดอยู่ไหมไม่รู้ โอเค ไลฟ์ยังเปิดอยู่ อันนี้ ชื่อผมอยู่ด้านล่างนะครับผม ตอนนี้คือทุกคนสามารถ โอ้ มองเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับชื่อด้านล่าง เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ สามารถ add ได้เลยนะคะผม เดี๋ยวผมรับหมดทุกคนเลย สายฟรีนะผม อ่ะผมให้เวลาทุกคนนะครับ น่าเสียดายที่อาจจะเล่นด้วยกันได้แต่ว่าอาจจะไม่มีอะไรค่ะ อืม นี่คือชื่อตอนตั้งไปมั่วๆนะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะต้องเอามาใช้จริง เดี๋ยวค่อยแอดละกัน โอเคครับผม รับหน่อย เดี๋ยว ไม่รู้ขึ้นยังอะ ขึ้นยัง เนี่ยออกไลน์เลย <laughs> ใครล่ะครับ ใครหรอ คนไหน ชื่อ นั้นเนาะ ใช่ ไม่มี มีไหม คนขอพี่ก็เยอะด้วย หนูมาใหม่ค่ะ สวัสดีครับผม คนมาใหม่เนาะ ผมไม่เจออะ ผมไม่เจอครับผม ไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูชื่อใหม่ก่อน คนแรก ฮะ คนแรก ครับ คนแรกก็คนแรก เดี๋ยว ไม่เจอชื่ออะ ผมไม่เจอจริงๆนะ น่าจะยังไม่ขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวลบพวกนี้ไปก่อน เพราะเพิ่งแอดมาเนาะก็เลยแบบจะไม่มีชื่อ มันไม่เจอจริงๆนะทุกคน หนูแอดได้ไหมคะ เอาชื่อให้ เรารับเพื่อนไม่เกินสี่สิบคนนะ เพราะว่ามันจะยากตอนที่เราจะได้กับเพื่อน ลบผม เอ้า ผมไม่รู้อ่ะ โอเค โอเค แอดใหม่ แอดใหม่ เดี๋ยวให้ผมหาใช่ไหมเนี่ย ให้ผมหาแล้วให้พวกคุณแอด พิมพ์มา พิมพ์มา ให้ผมหาแล้วให้พวกคุณแอด แอด โอ้ หาอะไรกินก่อน <laughs> อ่ะๆผมแอดพวกคุณไปก็ได้ โอเคครับผม เดี๋ยวผมเอาไปทีละคนนะ แป๊บหนึ่ง ไลฟ์มันชอบหายตลอดแล้วเราค่อยต้องกดไปทีละนิดทีละหน่อย เพราะเราจะแบบไม่เก่งเรื่องการพิมพ์ภาษาอังกฤษ ไหนวะ ถูกไหม ผมรับไม่เยอะนะ ผมรับบางคน อาจจะเยอะเกินไปนะคะผม คนไหนอ่ะ คนใช้ชื่อนี้เยอะมาก เดี๋ยวแป๊บนึง มีตัวเลขลงท้ายไหมคะผม คนนั้นอะ ไม่มีตัวเลขลงท้าย อ้าว มันมีแต่ศูนย์นะ ผมอยากเห็นพี่เลขเก้าเก้าครับ ครับ แป๊บหนึ่งครับผม ต้อง ผม ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า นี่ไง นี่ไง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว สามคน อ่ะ คนนี้ถูกต้องแน่นอน คนนี้ อ่ะ ผมรับนะครับ แล้วคนไหนมาเสนอตัวหน่อยครับผม คนไหนเอ่ย เสนอตัวก่อน ผมรับแล้วนะ คนหนึ่ง เพราะผมไม่ค่อยชอบรับคนไปมั่วๆ ยังไม่เจอนะคะผม เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะเพราะ แอดมาหน่อยครับ คือผมค้นหาไม่เจอ ผมค้นหาพวกคุณไม่เจอจริงๆ ผมรับสามคนนะ ผมจะรับพวกคุณสามคน ผมเจอใครผมเอาคนนั้น แป๊บหนึ่ง พิมพ์ก่อน ขอผมเจอแน่นอน เจอของใครอะผม เห็นของใครผมพิมพ์หมดเลยนะ แป๊บนึงแป๊บนึง เวลาเราพิมพ์ไปแล้วเราแบบว่าปล่อยให้มันนานๆไปมันจะหาย มันก็เลยยุ่งยากตอนพิมพ์นี่แหละ เนี่ยเดี๋ยวขอปิดคอมเมนต์แป๊บนะ พวกเธอสามารถคอมเมนต์ได้แล้วอะแต่ว่า โอ้ เป็นภาษาเปลี่ยนมา เผื่อเปลี่ยนภาษา อันนี้เนาะ เปิดคอมเมนต์ใหม่ก่อน ดูคอมเมนต์ได้ไหมเนี่ย อ้าว คอมเมนต์หาย โอ้ ไม่นะทุกคน คอมเมนต์หาย มันไม่ขึ้นคอมเมนต์อะทุกคน เอ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นคนที่เพิ่งแอดมาแน่นอนนะ เพราะว่าเราลงออกไปเมื่อกี้มันไม่ได้เล่นเกม ทุกคน คอมเมนต์หาย แป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวรับก็ได้ สี่คนนี้ โอเคนี่แหละ คอมเมนต์หายจริง เอาไงดีอะ คอมเมนต์หาย คือปิดปุ๊บแล้วคอมเมนต์หายปั๊บเลยอะ เอ๊ะ <laughs> โดนแกล้งหรือเปล่านี้ คือมันไม่ขึ้นคอมเมนต์ให้อะทุกคน เอาไงดีอะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาตามนะคะทุกคน ขอ ผมขอไปปิดไลฟ์นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไลฟ์อันใหม่